สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม พบพ้อกับครัวเถียงนาอีกแล้วครับ กับเชฟไส้เชฟแบงค์ครับผม มีสองชื่อเด้อ ครับ เด็กไกลมากครับผม สองขา แต่ว่านี่ครับ กับหน่อไม้ส้มมาพร้อม นี่ ขวดละ 10 บาทครับ หน่อไม้ส้มครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ใส่หม้อพร้อมแล้วครับ ใส่ผักอีตู่พร้อมครับผม อย่างหอมเลย
คุณตู่
โอ้ คุณตู่ กาดกับทีมงานปลูกมันครับผม มื้อนี้ มึงน่าแดดก็เลย แดดจังได้มาโพดโพดแท้ แดดปานนี้ไผพาเฮ็ดเวียกเนอะ นอนอย่างเดียวแล้วครับประเทศนี้ แต่ว่าเพื่อจะเฮ็ดเวียกได้ เราก็ต้องกินข้าวก่อน ทำกับเมนูอาหารเที่ยงครับผม ครับ แบบนี้แหละครับ วิถีบ่าวไทบ้าน
เราคักๆ เมา ครับ เดี๋ยวเมาหมาที่ไหนทำได้
เออ แม่บ้านแม่เรือนกับบ่าวไส้เนี่ยครับ เชฟไส้แหละ
จังหวะเลี้ยงจะเลี้ยงคอยเนี่ย
ของบ่แอดบ่
ครับ เอาแบบเลียมือคือเก่าเด้อครับเด้อ
เดี๋ยว
ร้อนร้อนร้อน
ครับ ทำไมสมกันเฮ็ดได้อ่านได้เหรอ คนเนาะดัดแปลง น่าจะใส่ถุงหิ้วรถไหม
ซุปพอดี ซุปอยู่
ตำก้อยก็ดีคือกัน ตำซุป
หน้าบ่มีเราพอเปียกนี่ วันอาบน้ำบ่โลด
หัวมันก็เอาแดดครับ วาดน้ำมือนี่ครับ จัดไปครับผม ครับ หน่อไม้ส้มเราต้องมาล้างน้ำก่อนครับผม นี่เด้ แนวใส่ถาดเลย นี่ครับ ต้องปั้น ต้องปั้นด้วย เด็กน้อยพาลงห้วยครับ หาหน่อไม้ครับผม ฝนก็บ่ดีปานใดดอกปีนี้ หน่อไม้ก็บ่ค่อยออกแทบใด นี่ครับ ต้องคั่วไก่ก่อน แล้วทีนี้ก็คั่วหน่อไม้ส้มนำครับ คั่ว ใส่ไข่คุณตู่บ่เห็น
บ่แล้วสัว เฮ็ดแซ่บแล้วพุ่น อีกระต่าย นี่บ่ เฮ็ดแซ่บแล้วอีกระต่ายอยู่เด้อ
โอ้นี่ครับ หอม หน่อไม้ส้มนะครับ
แต่ว่าผมรถบนใส่อยู่
ได้การได้การยังคุณตู่ใส่พ่วมได้ครับบัดที่นี่ โอ้
อยู่ใส่ให้
ครับ ครับ คุณตู่
ปรุงเที่ยงเลยวันนี้ เที่ยวไหม
ปรุงแล้ว
โอ้กินมากินมา ย่ำประกาศ หัวปลายสองตกแน่นอน ลงฝ่ายแล้วเป็นอย่างมาแล้ว เขาแจ้งเปียกนะตกไป เป็นน้ำเป็นต้อนให้หรอก
อุ้ย สิบใส่อีกแล้วครับ
จากที่แก้วบอกคือว่า
โอ้โหใกล้ใช่เลย
เอ๊ะ นี่ครับ ตักหมดเลย โอ้ยไปกาดครับ ขันเทศอีกแล้ว
เอาเลยครับเอาเด้อ
เออ ดีครับ ปลูกมันอีกมือครับผม
มันแรง แกงไก่ได้น้ำบ่หลาย มันค่อยตกทั้ง
เอาตามมัน อากาศ
เจ้าบ่ได้เสียน้ำปลาบ่
ก็ใส่เกลือ สูตรใหม่ ก็มีตัวโอแล้วครับเกลือ
มันเคยอ่ะ ฝนตกรถเรือเรื่องขามไปให้ง่าไว้หลาย แบกถุงละมันกูละถุงเลี้ยงไทยกันไปเพิ่นก็ยาวไป คือปวก
เอามาเอามา
ว่าหันต้มเพียง
มันไหล เบิดบ่
ใส่หลายก็ นะครับ ใส่หลายหอมหลาย แล้วก็กินด้วย อร่อยจริง เข้ากันคักครับผม หน่อไม้ส้มเนาะ
ซุปบ่แม่น บ่ ซุปหวะ
บ่เมื่อยบ่ซุป บ่เมื่อยก็ซุกรถบ่
ทอดเนาะ มันหอมอยู่อกๆ แล้วเพิ่นขึ้นมาเองสิย่างซุกซอยแบบว่า มันก็เบิ่นอยู่หั่นล่ะ เบิดน้ำมันมันเป็นลิตรอยู่บ่
เลย
พอทอน รถเพิ่นคาอยู่
บาดนี้
รถข่อยมันน้อย เดี๋ยวหารถมาดึงรถครับ ไม่กล้า หนัก
ให้ตายแล้วกัน เตียงนะ เข้ากันยัง
เริ่มบ่
เนี่ยเขาเอิ้นตำแตง จ้ำแจ่วแล้วก็แตง กินตำนะ
สุดยอด เขาว่าน้ำแจ่ว กระเทียมอยู่
อยู่ไสเอ็นว่าตำถ้วย เห็นแต่แจ่วบองกับแจ่วกับบักถั่ว ก็นี่แหละตำถั่วที่คือว่า อาจารย์ครับผม นี่สองถ้วย
นี่หน่อย
โอ้ย คักดีครับ ตำแจ่วกระเทียม
มา
กับมาพร้อม มาแห้ง แห้งอีหลีเด้อครับ ครับ เมนูแซ่บๆ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเนาะ หน่อไม้ดอง ตำแจ่วส่ำนี้ก็หรูแล้วครับ สุดยอดแล้ว อาหารบ้านๆ อีสานบ้านเฮา
ป้อนเข้าปากนะ กัดปากกูแล้วพวก
ครับ ผมไอไลท์หน่อไม้ส้มอยู่แล้ว หน่อไม้ส้มอยู่แล้ว ไอไลท์ <laughs> สด
ต้องบอกจันเต้เลยป้อนเข้าปาก กินดิบกับตำบักหุ่งกัดปาก ยกปูกกล้องตัว
อร่อยจริงๆ ค่ะ
เนี่ยได้เห็นแล้วเลย ไม่เคยแล้ว
เออ ทางที่ก็มักกินมาคือกันครับเนี่ย
กินนอนพักผ่อนกายา
แซ่บก็แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มอยู่ว่ะ
แม่นครับ
เพราะว่าเรา มันมีเครื่องปรุงเด้ เอ้ย นี่ครับ แซ่บแซ่บ หน่อไม้ส้มใส่สองขวดเบิดแอแลดครับผม แซ่บคัก ที่สุดแล้วครับ เมนูมื้อนี้
บัดนี้ใส่หางกันนกบัดนี้ ทีเดียวเลยแม่
ครับ อำบะหึ่ง สุดแล้วนะครับ กินง่ายๆ แซ่บๆ โอ้ แซ่บคักครับผมพี่น้อง
ไปมื้อนี้มันคันใดบ่ค่อยไปเฮ็ดงานเขาก็บ่อยากไปเอิ้น เพราะว่าให้มันบ่หลาย เพราะมันบ่อยากไป บ่อยากเปลี่ยนคาดเปลี่ยนหาง
ครับ ไปแข้งถ้วย สุดเลยแซ่บ
ไป 250 500 พวกเรียนเดี๋ยว
เบิดแอแลด โอ้ย เดี๋ยวไป
ไก่ไปยังไร
เดี๋ยวจะเฝ้ากินเบิดแล้วตอนไก่สองสามตอนน่ะสิไปซื้อหน่อไม้ส้มมาแกงอีก แซ่บเลยผม
ส้มมาใส่
แซ่บอีหลีสุดยอดครับผม
กินต้นไม้ส้มบ่ได้แม่
กินถ้วยของผมจนได้แข้งถ้วยอยู่แล้ว น้ำจนบ่ยั่งเลย
ตอนไก่ยังคือเก่าอยู่นะ
หน่อไม้ส้มสามารถ
แซ่บ
มากกับเบิด
มากับเบิดมึงเนี่ย กินมาเก่งเด้อเพิ่นนี่
ห้าดาว กูต้องขาตัวใหญ่
เออ ขา
มันบอกไม่ไม่อะ ไม่มันสม
แล้วไปสมไม่หลายเนาะ โอ้ แดดคักครับผมพี่น้อง
ไข่ไหม
แดดปานนี้ไปพาเฮ็ดเวียกอยู่ดีครับ เดี๋ยวผิวสีดำนอนตัว
เห็นคนขาวแล้ว โอ้ ตากแดดดำอีหลี
โอ้ย บ่าวไส้กับบ่าวพันธุ์แห่งหนาวขาวอยู่ครับผม <laughs> ไปตากแดดมันก็แดดปานนี้ไปเฮ็ดเวียกนี่นอนตัวครับเนี่ย ครับแห้งแล้งอีดีเนาะปีนี้ เฮ้ย
โอ้ยถือขึ้นนะ
มื้อนี้ก็ได้ด้วยเบอร์เด้อแม่ ภาพเสพใส่กินเหล้าอยู่ มีเด็กเสิร์ฟพุ่นเด
เลขออก้ 50นอนใส่
เนาะ โอ้ นี่แหละครับกินข้าวอิ่มเขาต้องพักผ่อนก่อน มานาอย่านอนนักครับผม บ่ใส่ได้ตอบไปว่ายังเกาะ โอ้ยหลับแล้ว <laughs> เหนื่อยนักต้องพักผ่อนด้วยเหรอ โอ้พี่เอียบเป็นเทศหยังนี่ครับนี่
เสียกไว้จะไปปลูกปลาสวายได้เลี้ยง
โอ้
ขายไปแล้วก็ไปน้ำป่าเบิด ตึกแหนั่นเลย
นี่แหละครับทีมงานปลูกมันมือนี้ พี่แอบกับบ่าวไส้แต่ว่าเพิ่นมาแต่เช้านี่
โอ้เรา เอาบ่คาดมาแต่ว่านไปแล้วมือเดียดลูกพี่พักงาน ปลูกปลาสวาย
นี่ผมเพิ่งออกมาตอนเที่ยงครับเฮ็ดอยู่ในกินข้าวเที่ยง แดดก็แดดโพดมือนี้เลย สามารถ น้ำจังบ่ละเลิกปานใดเนาะซุมื้อนี้ น้ำ
เลิกเลิกแล้ว12 สอบ แล้วแต่สอบเนี่ย
บ่ นี่ครับ บรรยากาศ เถียงนา เขาอิ่มแล้วกับ แดดลมๆซะก่อนจึงลงเฮ็ดเวียกครับผม ช่วงนี้ก็หา ที่งีบ ที่พักผ่อน งัวก็บ่ได้ปล่อยหรอกครับเพราะว่ามันมีเดินปล่อย นี่ครับไปเกี่ยวหญ้าตัดหญ้ามาให้เพิ่นอยู่ กองไว้ แล้วสี ลมๆจักหน่อยจังสิตัดให้เพิ่น นี่ครับ ลองเฮ็ด คือบ่าวพัดก็ได้ครับนี่เลี้ยงกบในนาข้าวนี่แล้วเราก็เตรียมไปนำแหน่ นะ กันนะมาเบิ่งอีกมือกันคือโอ้ใหญ่ไว้แต่ว่า โอ้โห ยอดครับ มานาอย่านอนนัก แล้วมื้อนี้ต้องนอนนักสักหน่อยครับผมแดดมันร้อน ปลูกจ้ามันเลี้ยงก็ได้ดอก <coughs> โอ้ อึ๊บ สุดๆแล้วครับ บรรยากาศ โอ้เย็นดี ร่มรื่น โอ้ยสิหลับอีหลีตัวนี้ครับขออนุญาตพักผ่อนกันด้วยครับบัดที่นี้ หน่อยจึงจะเข้าไป ทำงานทำการ ผมอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ ร่ำรวย มีความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ มื้อนี้วันหวยออกครับผม ถูกหวยรวยเบอร์เด้อทุกคน บ่าวพันธุ์ละถืกก่อนหมู่ เอ้า โก้น้อย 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 ฮัลโหล ฮัลโหล my friend ฮัลโหล เอา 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 โก้น้อยนะ ขี้ดื้อแท้ เถิกน้อยเลยครับ เถิกน้อยเลย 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 เอาละ อย่าหยอกหลายเถาะ ครับผม อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ